ได้อยู่ได้อยู่
สวัสดีครับ วันนี้เฮามาปะกัน เป็นประจำกับทีมงานเมียนาย จะมีเมนูหยังมาแนะนำติดตามกันไป ม่วนอกม่วนใจขาดบ่ได้ก็อย่าคาดเจือ
สวัสดีครับ วันนี้ก็ง่อมเงากันนะครับเนอ ได้พักกันหลายวันแล้วครับเลยจวนผู้หลวงลาดเขามาใส่เบ็ดผมนะครับวันนี้ ปักเบ็ดนะครับ บ้านวังเขียวเหมือนเดิมนะครับ มันนี่มากับไอเบียร์ รอผู้หลวงลาด แดดกำลังทรง ตอนนี้ก็ห้าโมงป่ายแล้วนะครับ เวลากำลังดี นี่ผู้หลวงลาดก็มาถึงละ เส้นปูนมันข้ามถนนข้ามมันได้นะครับรถ <laughs> ป่าออกดีขนาดครับเนอนี่นะนี่ครับ น้ำท่วมยังไม่แห้งเลยนะครับน้ำกก นะครับ เดี๋ยวรอปหลวงกำนะครับ
เดี๋ยวขอดับอันก็อยู่ลงร่องเจ้านะ
<laughs> ปหลวงเอารถข้าม <laughs> น้ำมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอากล้องไปถ่ายก่อน
สลิง <laughs>
อันมาท่าเจ้าแล้วนี่
ไปโห่อย่างกันโทรหาไอ้ เบียร์แบบ
ดีกับอยู่บ้านท่าเหรอบ่หลัวได้
<laughs> พากันนี่นี่
มันจะมาไอ้หรอ
อืม โอ้โหนี่
อืมเขียด
เครียด
ขี้กาครัวออกอ่ะ
ไป ไปจ้านี่นี่นี่หลวง
ได้
เนี่ยครับบนเนี่ย
เดี๋ยวไปใส่ขนตั้งนี่
ไหน
ขนตั้งลาดให้กะเข้าไง
นั่นนะ
เฮ้ยเพ่ใส่มือกะ
เฮ้ย
อ่า
อืม
น้ำตึกกัน
พูดอะไร
เดี๋ยวก็แยกกัน
ไปพูดอะไร
ฮะ
ก็ได้
ไปพูด ไปไปรถอ่ะ
ไปเบียร์
ไปพอบุญก่อนอ่านไปพอบุญก่อน
ไป
ไอ้
<laughs> นึกว่าไกล
ที่ทำมีคนอยู่ห้างจะโชว์อยู่รถข้ามมาอยู่
<laughs> ก็โคตรหลายกันดี หมายของเขาอยู่นี่นะครับ
โอ้มันเหมาะเด้อ
อืม
จอดพี่จอดทำแล้ว
คนหลวงจะไปใส่ลายพุ่นนะครับ อ่าสลับสับเปลี่ยน
มัน
อืมเขียดตัวงามครับ
มันจะดิ้นรนไปนี่มันเป็นไปแบบใดอ่ะ
มาฮืออยู่เฮ้ย เจ้ามาส่งฮือเลย
ลูกปลาเสด็จ เนี่ยตัวงาม
ปลาเสด็จ วี เอส เขียดมานี่
<laughs> ดีเอสเจ็ด
อืม
เจอกันแน่
เจอกันแน่
อ่า
แต่ที่นี่ป่านี่กินกันเจ้าเลยนะป่านะ
แม่นอะ
แน่นอนกะกินน้ำเจ้า
ตัวหลวงลงนะครับหน้างานละ เยียจะเย็นหน่อย บรรยากาศยามแลง เบียนลง งานละ ปิกมา ของลานเอิ้นแล้วเนอะ การเคลื่อนไหวแล้ววะ <coughs> เกียร์เขียดเนอะของหลวง โอ้นังไหน
นี่ครับ
โอ้ยังไงหันกระเขียด
โอ้ อุ้ย
ก็ <laughs> แต่
โอ้มันจะได้น่ะ
ลุด ลุด
ร้อยวงลงเนี่ย
ก็ว่าว่าอย่ามาหันกระเขียดอีนะ
เออเอาใหญ่ละเบียร์เอ้ย
โอ้ยเบียร์ก็ลุด
ตั้งใดก็ได้เลย เออก็กินร้อยยอดตรงนี้น่ะ
ว่ายัง
กะลิมครับ
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นนี่เขาถ่ายอยู่เนอะ
เบียร์เฮ้ย เห็นแบบกันนี่
บึดก็มาดูวิธีการเกาะกันนะครับเหยื่อเขียดกับลูกป่า ตัวคือเงา
ดินดีหน่อยตัวใหญ่นะ
ได้อ่านตัวสักครับ
แค่ว่าเบียร์มันทำงานเขาจะทำงานได้เนาะ รุดมันเยอะกว่าแห่งเนาะ
อืมต้องฟ้าแดงกำ
เบียร์เฮ้ยเบียร์ ยังแยะจะได้ก็ได้อ่ะ เลยมันแย่งเหรอเลยอ่ะ
อืม เปลี่ยนนี่หน่อย
นี่พอดี
เออมันใส่ชุดกันน้ำ นี่ลองตั้งแมงจอนพอ อ่าไอเดียวสาวสาวบีกำลังจะมาถึง นะครับ กันสั่งข้าวเหนียว สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ไฟกันเดียวครับ ต้น ที่บอยมีกันเดียว
มันบังหม้อ
เจ้าอืมสาวบีเข้ามาแล้ว
ไอ้นั่นนี่เฮ้ยบังรถเฮ้ย เพราะว่าจะมาเพราะรถเครื่องมาใกล้นะ
ใจ ให้ไปแยงหอไฟตั้งแมงก็หมูนั่น
ห้องก็ได้ลูกพี่ก็ได้เนาะ
เอ้ยพ่อหลวงว่าผมทำงานว่ะ ได้ต้มปลายกาเดียวแรงนี่
เป็นหยา
สาวหม้อต้มเอามาอย่างมากจัดดี
แสนสอง
เออแผ่นสองเก็บผักบุ้ง โอ้ไอเบียร์ครับ
จำเป็นเราต้องรับผิดชอบ เหรอพอกินมันเนาะ
นี่ ปู
กินน้อยก็อ่ะละ ป่ามได้เอาเอาปุ๋ยกินกันอ่ะ ดูเนาะ
มีนักเหตุการณ์เลยซองผูบ่ะ
ต้องปูดีกว่า
ปัดหมอสั่งโคเนี่ย ตัวสองบาทพอซื้ออ่ะ
หันให้แตกก็นี่
คนคนจะ คนจะกินกิน
อืมตีเต้นเลย ติด
ใจเดียวเอาติดติดหมด เนี่ย
ติดไปเลยกะ หาปิ๊กเด็กก็
เดี๋ยวกินแล้วคนนี้
หาปิ๊กเด็ก หยอกหาปิ๊กก้นให้มันกะ อืมตีกับปูหลังกันเนาะ นี่วันนี้เนาะใส่ข้างน้ำกุ๊กกินจะดีนะเนาะ น้ำมันก็ขึ้นมาเหมือนกันนะ หมดเนาะ
หมด
ทำงานเตี่ย น้ำมันห่อนอยู่ครับรอหลบดึกหน่อย ในตุ้มมันก็ป่า <laughs> น้องวีน้องวีกับ เดียวบนอุตส่าห์เอาเครื่องต้มตัวมาตัวหา ใส่ได้เปิ่งลูกจีนงานกวางแต่ <laughs> สักตัว ตีอยู่มันติด
เหนื่อยเมื่อ
<laughs> เครื่องต้มเปล่า
กาดหน้าพี่จะมาหาใหม่
เบียร์ ให้เหลือพูดกันเนาะ
เออ
ถึงบ้านบ่เนาะนั่นเนาะ
ไอเบียร์โทรศัพท์ไอเบียร์
ฮะ
โทรศัพท์ไอเบียร์
ถึงป่าคดถึงป่าข้าวแนวนั้นได้จะหนักเลย
ฮะ
นี่
จะไปเต้นลำวงเหรอ
สวิงมีมใจ <laughs> โอเคตั้งหม้อเลย ผมต้องบีต่ำน้ำพริกเลย
ตามมาเดี๋ยวปล่อยมัน
เออโอ้ อืมอะไร เอาสวิงมา สายไปเสียแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว ยกละยกละสวิงสวิง นี่ ใจงานนั้นเนอะสวิง
นี่เป็นไง ไหนจ๊ะ
ได้อยู่ได้อยู่ ให้ เออ
นี่ดึงขาดอีนะ
อีกะ เอ้
อีตึงตะ
ย
ที่ทิ้งปากน้อยเดียวนะ
เออเอียกับน้องกินมินเนี่ย
ครับ อันตรายนะกินมินนะ
กินมิน
ต้องเดินอย่างกี้ไปนะครับเนาะ
เนาะสองตัวมันรุดมันกินลื่นนี่ โอ้ ปูลงปูลง
นี่ก็แม่นละ
หน้านี่เอานั่นเนอะ เอานั่นเนอะ เอานั่นเนอะ นี่ก็ม่วนกับปีกเตือนนะเนาะ ใจเย็น ว่าจะเข้าดึกหน่อย นี่สำคัญเขียด ปลายสาย โอ้ยใหญ่เนอะนี่นะจี ผมนี่นะ หืม อย่าเน็ตแต่เลยตัวนี้
ใช่เพื่อนนะครับ
action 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 เบ็ด
นี่ดึงเบ็ดแห้งนี่
เบ็ดจะสืด โอ้โหเนอะหลวง โอ้โหเนอะ
เยอะเยอะ เย็นก็จะเย็น โอ้ โอ้ใส่นี่เหมาะ
เอออีกาเนาะอืม เรื่องในกูหลังเนาะ
ดึงออก ออกนะตัวนี้
ปัดสายปัดสาย
จำเป็นแล้วเนาะ
เนี่ยเป็นอย่างเดียวเบ็ดในรถมีอยู่ เฮ้ย เหมาะ
จะได้
ก็ได้ยินกระลุ่มกระลุ่ม
กินเจ้าเรานี่
ก็กันเพี้ยหมด
กันเพี้ยอยู่ล่ะ ขออยู่ที่เครียดที่นี่
โอ้
โอ้จะได้ฮอ้
โอ
เนาะการเพี้ยหมดอ่ะ
กี้ดิบได้อะ
เนาะ
ยินกระลุ่มกระลุ่มอยู่อะ อืม ไม่ไหวไหม อืมตายต้องเปลี่ยนนะครับมันดิ้น นี่กำลังสุดท้ายแล้วของปหลวง เออนึกว่าจะไม่ได้ต้มแล้ว <laughs> ได้หีบน้ำอยู่ นี่อยู่ เขียดเหยื่อตัวโต ปลาก็ตัวโตอย่างเป็นหวานนะกัน ไม่
ไปไปแล้วอ่ะ
ไม่เบียร์ เบียร์ ผมเบียร์เปลี่ยนเป็นเขียดบ่
ไอ้ห่า
ธรรมดาเนี่ย
อืม
เฮ็ดอยู่หรอเบียร์
นะ
เฮ้
ฮัน
เฮ็ดอยู่หรอเฮ้ย
ฮัน
ปล่อยไป
เน็ตอยู่เด้อเดี๋ยวอ่ะ น้องบีกินต้มปลาลิมแป้นปลากดก็ได้ก่ะ
อ้าว ตัวใหญ่ขนาด
ดูปล่อยไปตัวกี่
ได้อยู่
หืม
ปล่อยไปตัว
มันตัวใหญ่เลยนี่จ้ะ
ใหญ่ใหญ่นั่นใหญ่
เออ แต่วิ่งกำลังเอาไปมาลุ้น
เดี๋ยวท่าพอของไอเบียร์กันก่ะ
อืม
เออไปเบียร์ไป
เนาะ
เนี่ยละ โอ้ยเบียร์ก่อน ลูกป่าถ้ามันเวิร์กก็จะเปลี่ยนไปเขียดเอาเนาะเบียร์เนาะ
ได้ที่มันโดนตีไปเอาเกียร์ใส่ล็อกแล้วอ๋อ
เออ
แห้งแล้วแห้งแล้วแบบนี้
แห้งเลยเนาะ อืมนี่ เขียดได้อยู่กบกินได้
มันมีป่า
เออ เออเอาอยู่แล้วเฮ้ยเบียร์
นั่นเนาะมีอยู่หอ ผมดินโชมแล้ว มึงก็ดินโช เปิ้นพ่องกะอายเปิ้นเออนั่น ดินไปดินมาหลุดเนี่ยหืม
จะวิ่งเข้ามาจุกลาวเนี่ย
หมอตอม
มาต้มกะ
ปากฉีเข้าหึ
อืมของมาต้ม
อ่า อืม
ต้มไอเบียร์ เดินพี่เส้นขนาดอะของนี่นะ
มา เข้าไป อืม
นี่ไงยังดิง่ายหน้ามันกะ
อืมเนี่ย คันกลางไง
โอ้ยใส่ปุ่นอีก ไงปุ่นไม้มันไก่เนาะ อืม มุดเนาะ เก็บไก่ไปก่อน เดี๋ยวจะได้ ใกล้ๆเอาเขียดไปเสียบก่อน ห้าหกหลัง กินไปปุ้น หนึ่งแต้ม
เดี๋ยวว่าก้านเขียดบ่ะ
กินอยู่เลย
มันก็ไม่แน่ เสียงปืนยังไม่สงบ นับศพทหาร
รอดมาตัวเรียบร้อย
โหแน่นอนล่ะ เอาอย่างดี ไปเดี๋ยวเบียร์ไปส่งไป
โอ้ผู้หลวงจะปิกก่อนแล้วครับเด้อใครรับแล้ววะอยากให้เชื่อมกินอย่างเงี้ย
อืม
หาวจริงๆละ ต้องแหมรอบนะครับเขาจะไปใจแล้วก็เขาจะดวดเก็บไปเป็นบางส่วน
อืม บ่ใจบ่ใจว่ายั่งเล่าเข้าภาษานะ
ของผู้หลวงผมจะเอาใส่ละนี่พวกไปมาเก็บ
ทำเล่าว่ามัวในวันค่ำในวันนี้ โอ้ทำได้อู้กับลูกพี่ไปใช่ว่าได้ชื่อนี่แล้วดิ
หมูกเลย
ได้ได้กะ
นั่นแน่ว่าแล้ว เยอะอยู่นะเอาใจว่าใช้แจ้งนะ
จมเป็ดปักก็ได้ไอเบียร์
โอเคผู้หลวงขอบคุณมาก
บนผูกกัน
ครับผมครับ
เออเดี๋ยวไปกันครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อันนี้จะเอาไว้รอผูกหน่อย
อืมนี่หรอก
เครียดนะจ๊ะ
ไงยึดตัวน้อยไว้เอาตัวใหญ่ให้เขาน่ะ
ก่อนปิก ยื้อโพเบ็ดผู้หลวงก่อน นี่ เกินเกินไหวแล้วเบี้ยเฮ้ย ตัวจะงับ ตัวจะงามดิเฮ้ย ตามอยู่น้ำตื้นเลยเฮ้ย ตามอยู่น้ำตื้น
เข้าใจนี่จะรู้
นี่ไป
อืมก็วัดมันหลายเตี่ยแล้ว
สวิงไม่ลืม
ซ้อนมันขึ้นมาอืมของแท้อืม
เออ เออเยกะ
เน็ต
สวิงไม่นวลสิว
จึงได้เออเออ
ลืมเนาะ
เอกอะ
ลืมเนาะ
หลืน จำเป็นต้องสละเขียด
อืม แยกไปเลย เอาสายเงาแล้วมันเตรียมมันหวันกันนะ เออไปขังไว้ ปุ๊บ
อัน <laughs> อยู่ต่างเตดี
โอ้แอคชั่นกันเบ็ด ต้องห่วง
หนึ่งเดียวในโลกไอ้สั่นแบบนี้นะ
แค่นั้นเกาหน่อยเอามาแจ้งเนี่ย จุดไกลๆหน่อย
เอ้ยบ่
อืม
มัดได้หลัง
กวักกวักกวัก คนปิกคนปิก
คุณนาย
จริงไอ้บอกไปยืมผมหมดก็ดีนะเบียร์
ไหน
เนี่ยเบ็ดอะ กำเดียวกะ
เป็นอย่างไว้ก่ะ
อืมไป
<coughs> ดอกกานี่ห้าหลังหันหมดดอก
ไปพอตั้งปุ่นกะ ปุ่น
นี่
แน่นอน ไม่เนี่ยมันจะหลุด นี่เสกกอกให้เบียร์ลงไป
โอ้มันได้ใส่ชุดไหมแล้ว
เออ
ตายแล้วอืม ไอ้มินิหนังดู โอ้พอไก่อ่ะ
พอไก่มันได้ได้
ฮะ
พอไก่มันได้ได้
เออพอไก่ก็
อืม เจ็ดไงแล้วนั่น แต้มที่สอง
จักกอก มันผูกพอกับเบ็ดเป่า
<laughs> ลื่นหรอ
อืม ลื่นแก่กับนี่
ไป แต้ม
สาม
ก่อนฮะ
ประมาณสามพันเจ็ดร้อยกรัม
สามพันกับสามกิโลป่ายมันก็พอ
ฮะ
สามพันกับสามกิโลป่ายมันก็
จ้ะ เออ
พันกรัมมีกิโล
กะ
เออ
เออ
สามร้อย
เออสามร้อย
ไปจะเดินทาง
เอาก้อนมันจะพูดหัวมันจะหัว
กลับกันก่อนละ เราพี่จะรับละ
อืมคนนั้นเสียมดอก
ไปเดี๋ยวเบียร์ไปเก็บไงเนอะเดี๋ยวให้มันกินหลังละเก็บ เก็บของท่าจับพอดี
ได้อยู่สองแต้ม
อืม
สองแต้มต่อ
เยอะป่ากินดึก
โยก
อู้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 
โอ้ยอย่าแลนอย่าแลน แลนไวแท้ ข้าวโพดหักหมดแล้ว
กินดึกเนาะ
หัวแต่หัวยัน
ฮะ
ลืมมาก
ลื่นไง ดูสิบห้านี่นะ
อืม บ่เสียเวลา
โพสสายอย่างเดียว
หมดเรียบร้อยแล้ว คนผู้หลวง
เออ
ผู้หลวงก็จะว่าเอ๊ะ เขาเอา
ลูกพี่ เบ็ดเขาจะได้ฮะสายหายหมด
หายหมดหอดถึงสาย นะ
คล่องขึ้นมาเลยกะ
ฮะ
คล่อง อืมได้กินอยู่เนอะ
เม็ด
อืมแต่มันกินดึกเนาะ
ดึกล่ำเดี๋ยวเขาจะมาจันเอวงาน
<laughs> ที่ไฟอยู่ปัดไอ้บายเถอะวันนี้นะมันไม่มวนเหงา
โอ้มีนี่มาเนี่ยก็สายเนี่ย
เออมาเหมือนรู้นี่
ตันแล้ว
เนี่ยอันเผา
ไอ้พุทธสายจากกันดีกว่า เร็ว
เผา
ดอก
เผาสายอันสั้นๆนี่เนี่ยเวลาไปขังมันก้องกันวันกันนี่แกเปิดฝาข้องหมดแล้วนี่โอ้ได้ยินแล้วนะนั่น
อืม
โอ้ยสอนทั้งนั้น
ไอ้ยาปลาซ่อน
นั่น เออ
อืม
ปลาอะไรหาไม่เจอ
นี่
โอ
ดู
้เอาอยู่เนอะ
โอ้ได้เสียไอ้เหี้ย
จะได้เนาะ
เอ๊ะ
เนี่ยกะมันจะได้กับมันได้มานอนเนี่ยเนาะถ้ามานอนเนี่ยสิ
เดี๋ยวมันได้เลยไอ้เหี้ย
ต้องนอน
ม่วนเดี๋ยวนี้อืม
นอนสามวันสามคืน
<laughs> เราสามารถตามคืนเออโอเควันนี้ก็มอกมาเอาม่วนเนาะ
ห้าแน่ อ่า
ขอบคุณผลหลวงลาดด้วยนะครับเด้อนะครับนี่มานี่ด้วยกันขอบคุณไอเดียวคุณน้องบีตัวนะครับอืมไอเบียร์ตัว
น้องบีที่จะรับแล้วอ่ะ
ครับ <laughs> อ่ะแบ่งปลากันไปกิน
เอาน้องบีมาเอาป่าแล้วเข้าใจ
อืม ให้ก็ขอบคุณแฟนครับ
ตัวสองตัว
ที่เข้ามาติดตามเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจนะครับอ่าจะได้ฝากบรรยากาศอีกช่วย
อืม เอาอย่างมาใส่เอา ถังน่ะถังน่ะ
ชอบบรรยากาศอีกก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ตัวสองตัว
โอเคนะครับ คลิปหน้าหอปากันนะครับ
หยิบเลย
ขอบคุณครับสวัสดีครับผม
ยิบเลย
หยิบกันหยิบกันหยิบกัน
ผมผม